สวัสดีครับ
เราจะมาสวัสดีครับพบกับช่อง Tongla Kids วันนี้เราจะมา
จะมาอะไร พ่อมันก็เสียงดังจัง
สะพานพระรามสิบ
เดินสะพานพระรามติดกันใช่ไหม
ใส่ชัว
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหว
เฮ้ย ไปลองกันดู ไปเลย
ได้แล้วไป นั่งได้ไหมคะ
ไปขึ้นรถบัสไปใช่ไหม
ใช่
ไปกันเลย เริ่มแล้วลูก ก็เริ่มลงทะเบียนตรงเต็นท์ตรงโน้นนะคะ ใช้บัตรประชาชน ใช้พาสปอร์ต ถ้าเกิดเป็นเด็กนี่ก็ บัตรนักเรียนได้ใช่ไหม ไม่ได้อะไรมาเลยก็ ไปลงที่จุดลงทะเบียนก็ได้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม โอเค ไปลุยไหมวันนี้ลุยไหม วันนี้ลุยไหม ไหนไหนลองท้าให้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 เพื่อนๆให้ เอฟ ซี ฟังดิ สี่กิโลจิ๊บจิ๊บเหรอ เดี๋ยวไปดูกัน
กิโล ตาย
ยังไงบ้างครับ
เป็นคน
ฮะ ยังไหวอยู่ไหมครับ
ไหวชิว
ฮะ
ไหวชิว
สิวสิวเหรอ เป็นยังไงบ้าง มาราธอนกับอันนี้ยังไหนยากกว่า
มาราธอน
มาราธอน ไปเลย อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวใช่ไหมลูก
บ้าบออะไรล่ะ
นี่ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับทุกคน
เราจะเดินแบบไก่งวงยาว
ไหนเดินแบบไก่งวงดิ
ยับไปยับไปยับไป
<laughs> ไก่งวง เดินแบบไก่งวงเหรอ
ใครอ่ะไม่รู้จัก
<laughs> มาสะพานพระรามสิบมาทำอะไรลูก มาเล่น Blox Fruits เป็นเป็นไง Blox Fruits ตอนนี้ Blox Fruits ตอนนี้เป็นไง ได้เผาอะไร ได้ผลอะไร
มึงคือ
ผลมังกรถาวรนะ บอก ไอ ดี เลยไหม
ไม่
เดี๋ยวบอก ไอ ดี ใน description นะทุกคนเข้ามาเล่นด้วยกันนะ ใช่ไหม เดี๋ยวบอก ไอ ดี ใน description นะทุกคนนี่นี่
โอ้โห สวัสดีมาก
นี่
อย่ายิงก็พอ
เล่นกันใหญ่เล่นใหญ่เลย ผลมังกรด้วยนะครับ ทุกคนครับ
วางวาง
เอาลงเร็ว เร็วลง เป็นไงเหนื่อยไหมครับ เล่น Free Fire เหนื่อยดีครับ เล่น Free Fire เหนื่อยเหรอครับ ถึงแล้ว ใช่ไหมถึงแล้วใช่ไหมลูก โอ้ต้นกล้าของกินเยอะแยะเลยใช่ไหมลูกได้อะไรมาเมื่อกี้ได้อะไรมาดูดิโชว์ดิโชว์ดิได้อะไรมา ไก่เหรอ ไก่เหรอไปเดินไปต่อเร็วลูกถึงแล้ว นี่คือจะรอตอนมันมืดเลยเหรอ
ไว้
คือจะรอตอนมันมืดเหรอ
ใช่
ฮะลูก ไปกินไก่อร่อยไหมลูกไปข้ามข้ามไปฝั่งนู้นกันดีกว่าไป ไปเร็ว นี่รถสวยๆเห็นเปล่า รถสวยๆรถเก่าๆสวยๆเห็นเปล่า ได้ไอติมอร่อยๆด้วยใช่ไหมครับต้นกล้าครับ
ไว้
เป็นไง อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก เออ อ่ะ วันนี้มาเที่ยวเป็นไงลูกสนุกไหม อ่ะถ้าชอบต้นกล้าเป็นไงครับ
เป็นกำลังใจให้ต้นกล้าด้วยครับบ๊ายบาย
ไม่ได้ยินเลยอ่ะถ้าชอบต้นกล้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด กดอะไรอีก กด subscribe เป็นกำลังใจต้นกล้าด้วยนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย